ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา จบลงด้วยความสะใจของแฟนบอลเรือใบสีฟ้า เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดลอย สามต่อศูนย์ เกมนี้ถึงแม้ปีศาจแดงจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่ายำเกรง แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างก็คือ สอง ดาวยิงประจำทีม ฟิล โฟเดน และเออร์ลิง ฮาลันด์ที่ช่วยกันซัดประตูพาซิตี้เก็บชัยชนะเหนือคู่ปรับร่วมเมือง หลังเกม เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนซิตี้ยอมรับว่า แม้ลูกทีมของเขาได้ไม่เหนือกว่าแมนยูไนเต็ดตลอดทั้งเกม แต่ความเฉียบคมของโฟเดนและฮาลันด์คือกุญแจสำคัญ เราเริ่มเกมไม่เป็นไปตามที่คาดคิด คู่แข่งแข็งแกร่งมาก แต่สปิริตของเรายังดี เราต้องพยายามเล่นให้ดีในวันที่พิเศษ และชัยชนะครั้งนี้ทำให้แฟนบอลแฮปปี้ ซึ่งนั่นคือหน้าที่ของเรา เป๊ปยังพูดถึงฟอร์มลูกทีมตัวเก่งว่า ฟิลเล่นได้อย่างน่าทึ่ง เขารักที่จะเข้าไปในเขตโทษ สำหรับผมเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก เออร์ลิงเหลือเชื่อมากในฤดูกาลนี้ สอง เกมยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู ผมว่าฟอร์มดีกว่าตอนเราคว้าทริปเปิลแชมป์ด้วยซ้ำ เราไม่ต้องการให้เขาไปทำอย่างอื่นนอกจากยิงประตู ไม่เพียงแค่นั้น กวาร์ดิโอลายังไม่ลืมเอ่ยถึงจานลุยจิ ดอนนารุมานายทวารคนใหม่ของทีม ที่สามารถเก็บคลีนชีตได้ตั้งแต่เกมประเดิมสนาม เขาเซฟได้อย่างเหลือเชื่อ เราพอใจมากกับแนวทางการเล่นของเขา บทสรุปของค่ำคืนนี้คือการย้ำชัดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมที่ครบเครื่องและโหดเหี้ยม โดยมีทั้งแนวรุกที่เฉียบคม และแนวรับที่แข็งแกร่ง พร้อมเดินหน้าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไป แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ